เฮ ฮา
สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามโรงเรียนบ้านหนองสมบูรณ์นะครับ มาพบกับครูตองพองลมในวิชา ศิลปะอีกแล้วครับท่าน ก็สำหรับสัปดาห์นี้คาบนี้นะครับ เป็นก็อย่างที่บอกเป็นการทำงานต่อเนื่องกันทุกๆสัปดาห์นะครับ หลังจากคาบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ก็คือ ผลงานตัวอย่างใช่ไหมครับนักเรียน อ่า สุดยอดอะ หลายๆคนที่ส่งงานมาให้ครูดูเยี่ยมมากครูขอกดไลค์ให้นะครับ โอ้โหนี่ถ้ายกขา ยกขาขึ้นมาได้นี่โอ้โหครูให้ สี่ไลค์เลย นี่หัวแม่โป้งทั้งมือทั้งเท้าแต่ให้ไม่พอ ก็ขอชมนะครับหลายๆคนตั้งใจมาก ไม่ไม่ชมใครเป็นพิเศษชมทุกคนเยี่ยมยอดเยี่ยม ไอคนที่ยังไม่ส่งก็ตามงานกันนะ สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เราจะเพิ่ม advance ความยากขึ้นมาอีก โดยการเพิ่มเงาให้กับภาพของนักเรียน เพิ่มเงาไม่พอ เคยลงสีกันมาแล้วในสัปดาห์แรก วันนี้ก็จะให้ลงสีเหมือนเดิมตามลายเส้นแต่วันนี้เราจะเพิ่มเงามาให้ ทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยชวบ ชวบ นี่งานชิ้นเดิม ชัดๆโอ้โห อย่างที่บอกอะเนี่ยแต่ละคน แต่ละคนที่ครูให้ทำช่องช่อง โอ้โหจะบอกว่า ระบายโคตรสวยเลยชอบนะ อ่ะสำหรับภาพนี้อย่างที่บอกเคยให้เธอตีเส้นเป็นช่องช่องใช่ไหม ให้ทำ ส่วน สิ่งที่จะเพิ่มมาวันนี้ก็คือการ แลเงานะคะนักเรียน แลเงายังไงอะ อ่ะสมมุติ สมมุติแสง ภาพนี้ครูให้แสง มาจากตรงนี้ มาจากข้างบนนี้สมมติอันนี้คือภาพแสงก็คือมาจากข้างบนลงข้างล่าง มาจากข้างบนลงล่างๆนะครับนักเรียนดูทิศทางของแสง นะครับเพราะฉะนั้น แสงที่ได้ก็คือเงาก็จะอยู่ตรงนี้ อ่ะลืมบอกอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับคาบนี้คือนักเรียนดูดินสอ นักเรียนเห็นเบอร์ไหม อันเนี้ย อี อี เป็นดินสอที่เข้มมากนะครับนักเรียน ดินสอที่เข้มมาก เข้มมากที่สุดนะครับ แป๊บหนึ่ง เออดินสอครูอ่าอยู่นี่อยู่นี่ ดินสอปกติของเราจะเป็น เอช บี ใช่ไหม เนี่ย เอช บี ดินสอที่เขียนทั่วไป ดินสอเปลี่ยนแกนหรือดินสอธรรมดา ส่วนดินสอ อี อี เนี่ยเป็นดินสอที่เข้มที่สุดที่อยู่ในท้องตลาดนะครับนักเรียน สำหรับ สอง บี นักเรียนน่าจะมีกันอยู่แล้ว นักเรียน สอง บี ก็คือดินสอที่นักเรียนไปฝน เธอทำข้อสอบ โอเน็ต ทำข้อสอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมนักเรียน อันนั้นนักเรียนใช้อันนั้นได้ ส่วนครูมี อี อี ก็คือเป็นดินสอสำหรับการแรงเงาโดยเฉพาะเลย ก็ถ้าใครหาได้ก็ได้ใช้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ดินสอธรรมดาแบบนี้ เพราะว่ามันบางครับนักเรียน อ่ะ ขอโทษนะฮะ นี่ทำให้ดู อันนี้คือเต็มที่ละ นี่ดูของ E ดู E เป็นไง ความเข้มคนละเรื่องเลยเห็นปะเนี่ย เพราะนั้นไปหามานะ อ่ะ มาว่ากันต่อแสงมันเข้าจากข้างบนใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเงา เป็นเงาของกล่อง เงาของกล่องก็จะอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เนี่ยเงาของกล่อง มันก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ครูทำให้นักเรียนดูนะครับ เงาของกระเป๋าตังค์ก็อยู่ไหน อยู่ประมาณนี้ เงาของกระเป๋าตังค์ก็อยู่ประมาณนี้ ปั๊บ เงากระเป๋าตังค์ใช่ไหม เอ่อ ตรงนี้ก็จะมืดๆนิดๆนะครับ ใช่ไหม เงาของไอ้เนี่ย ถ้าแสงมาจากตรงนี้ เงาของกล่องนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่ว่ามาจากเส้นนี้นะ มันมาจากข้างบน เหลื่อมๆมาข้างบน เพราะนั้นเงามันก็จะอยู่ประมาณนี้ลูก ลองไปทำกันเองครับ ลองทำดู อ่ะ เนี่ยเงา เงามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ปกติอะ ถ้า ถ้ามาจากตรงนี้โดยเฉพาะเงาตรงนี้จะมืดเลยนักเรียน แต่คราวนี้เงาคุณมาจากเยื้องๆข้างบน เพราะนั้นตรงนี้ก็จะออกมีเงาเงาหน่อยๆ อ่า มีเงาเงานิดๆ เนี่ยศิลปะเนี่ยทำไมเขาชอบให้เงาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้ระบายเงากันชัดๆไงนักเรียน เห็นไหมล่ะ ถ้าเงา ถ้าเงา ถ้าภาพแสงออกจากทางนี้ไปปุ๊บเงามันก็ไปข้างหลังหมด เราก็จะไม่เห็นเงาของสิ่งของวัตถุที่ที่เราวาดไง ใช่ปะเออ เพราะนั้นวิชาศิลปะเงาก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณอย่างเงี้ย เงามาจากข้างหลัง อ่ะ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ ที่เหลือทำไง ที่เหลือทำไง ครู ครูตองขอใช้มุกเดิม นี่ สี นี่ของครูตองเนี่ยห้ามใช้ห้ามยืม ของคอลีนนะครับ ไอ้สียี่ห้อคอลีนเนี่ยครูว่ามันใช้ดีดีกว่ามาสเตอร์อาร์ตอีกดีกว่าพวกสแตทเลย ไม่รู้นะ ใช้มาตั้งแต่ จะบอกว่า ชุดเนี้ย ไอชุดเนี่ยครูซื้อตั้งแต่ครูบรรจุเป็นครูใหม่ๆตอนอยู่สุพรรณบุรีนักเรียน ก็ ใช้ ไอ้ตรงเนี้ย เหมือนเดิม ระบายช่องละเส้นอะ ระบายช่องละเส้น สีละช่องอ่ะเออ ระบายไป ระบายไป ก็จะเป็นงานที่ใช้ความอดทนของนักเรียนอีกเช่นเคย นะครับนักเรียน ใช้ความอดทนอีก แหมอยู่มัธยมแล้วต้องอดทน อยู่มัธยมแล้วต้องอดทน อ่ะ ก็ประมาณเนี้ย นะครับนักเรียน ประมาณนี้เลย เดี๋ยวครูขอตัวทำให้นักเรียนดูก่อน แล้วเดี๋ยวผลงานสุดท้ายเท่แค่ไหนเดี๋ยว มาชมของครูนะครับนักเรียน อ้ออีกอย่างหนึ่งที่ครูลืมบอกเธอ อีกอย่างหนึ่ง ตรงเนี้ยตรงขอบขอบเนี่ย ใช้ดินสอ ตัดเส้นนะครับนักเรียน หรือถ้าเธอมีสีเมจิก ถ้าเธอมีสีเมจิกนะ วาด ของสิ่งของเธอเนี่ยตัดเส้นเอาเลย อ่าเนี่ยประมาณเนี้ยลูก ตัดให้มันเด่นชัดเลยว่า อันนี้คือ กระปุกนะ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้มันเด่นชัด อันนี้คือขอบ เอออย่าลืมครูลืมครูลืมทำตั้งแต่แรกโทษที ให้นักเรียนก่อนจะแรงเงาก่อนจะอะไรมาตัดเส้นตรงนี้ก่อน ตัดเส้นก่อน ตัดเส้นให้แยกชิ้นงานเลย นะครับนักเรียน ปั๊บ ปั๊บ ตัดเส้นแยกชิ้นงาน ก็อันไหนครูก็พยายามมือให้นิ่งนะครับนักเรียน หลายๆคน หลายๆคนครูเห็นว่าใช้มือตีเออใช้ไม้บรรทัดตีมาก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เนี่ยอย่างเงี้ย ทำเป็นเส้นไปนักเรียน ใช้ตัดเส้นตัดเฉพาะที่เป็นขอบของอุปกรณ์นะครับนักเรียน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ต้องตัดเนี่ยไม่ต้องตัดตามเส้นอะไรอย่างงี้นะไม่ต้องนะตัดแค่ขอบของชิ้นงาน ตัดแค่ชิ้นชิ้นขอบพอ ตัดแค่ขอบของมันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยตัดพอ เนี่ยประมาณเนี้ย ตัดได้ปะตัดได้ดิ ใช้อะไรเข้มๆถ้าถ้าไม่มีดินสอตัว อี อี เนี่ย ใช้ปากกา ใช้สีเมจิกได้นะครับนักเรียน นี่อ่ะประมาณนี้ ครับแล้วก็ค่อยแรงเงา แรงเงาให้เห็น แรงเงา อันนี้ก็จะเข้มๆหน่อย ตรงนี้ไม่ต้องระบายสีก็ได้เพราะมันอยู่ข้างหลัง เนี่ย เงามันจะอยู่อย่างเงี้ย เงามันจะอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าแสงมันส่องมาจากเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีเงา เงาก็จะอยู่อย่างนี้ นะครับนักเรียน เงามันมาจากข้างหลังแล้วเนาะ ประมาณนี้ เนี่ยครูจะบอกให้ถ้าเธอมีดินสออย่างนี้นะโหระบายโคตรง่ายเลย อี อี เนี่ย แต่ถ้าเธอไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่มีถ้าอยากมีไปซื้อถ้าซื้อได้ก็ซื้อนะครับ ส่วนจะฝากครูซื้อช่วงนี้ก็คงยากหน่อยเพราะเราไม่ได้เจอกันนะเนาะ นะอย่าลืมอย่าลืม เอาปากเอาดินสอ สี มาทำเป็นเส้น ตีเส้นเพิ่ม เนี่ยอ่ะ ขอเวลาทำหนึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาพบกับงานครูครับนักเรียน แทนแทนเสร็จแล้วนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับผลงานชิ้นนี้ ก็เป็นการผสมผสานระหว่างลายเส้น การแรงเงาแล้วก็การทำระบายสีนะครับ ครูก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะแกะทีละเส้น เหมือนเดิมอะเนี่ยทีละสีทีละเส้นลงไป ทีละเส้นทีละเส้น ก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมอย่าลืมเนี่ยตัดเส้นให้เข้มๆอย่าลืมตัดเส้นแล้วกันนะครับ ก็ตั้งใจทำเนาะส่งวันไหนก็ได้ จะทำเสร็จในชั่วโมง ถ้าในชั่วโมงครูว่ายังเสร็จไม่ทัน ส่งตอนบ่ายส่งพรุ่งนี้ส่งเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับนักเรียน ก็หวังว่าจะตั้งใจทำเนาะอ๋อแล้วที่สำคัญครับเวลานักเรียนแรงเงานักเรียนดูมือครู นี่ ดำ เห็นไหม มือดำเพราะเวลาเราระบายเราก็จะเท้าไปด้วยใช่ไหม ก็ระวังระมัดระวังนิดนึงครับล้างน้ำได้หรือใช้กระดาษทิชชู่ใช้ผ้าคีริ้วเช็ดได้ นะครับนักเรียน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่แหละผลงานของครู แล้ว เก็บดีๆครับงานที่ครูสั่งทุกครั้งทุกคาบ เก็บดีๆแล้วกันเดี๋ยวก่อนปิดเทอมเดี๋ยวครูจะเรียกตรวจเรียกรวมนะครับ สัปดาห์หน้าก็เตรียมไว้เช่นเคยครับ สมุดวาดเขียนเล่มใหญ่ เดี๋ยวจะมีงานให้ทำเรื่อยๆนะครับก่อนปิดเทอม ก็ตั้งใจทำตั้งใจเรียนนะครับไปย้อนดูย้อนหลังได้ทำย้อนหลังได้แต่ขอให้ทำเสร็จแล้วก็ส่งครูด้วยนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกัน วันนี้ครูตองและ น้องบองก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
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 นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโด นกกระยางย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต